วันนี้สิ่งที่ผมจะมาแนะนำบอกทุกคนก็คือเกี่ยวกับbusiness partner หรือ เกี่ยวกับเรื่อง หมวดที่จะคืออย่างนี้ธุรกิจแอปพลิเคชันที่ผมทำอยู่เขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน Moomall เนาะต้นกำเนิดมันมาจากประเทศจีนนั่นแหละโดยคนไทยเนี่ยเอามาเปิดก็คือเป็นหลานเจ้าสัว CP เอามาเปิดให้กับคนไทยเพื่อแจมในการนำสินค้าคนไทยเข้าไปขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้าน dropship ออนไลน์ต่างๆหรือกระทั่งเป็นพวก ร้านค้าต่างๆที่อยู่ใน ระบบเมืองไทยเนี่ยจะเข้ามาขายบนแอปนี้ได้หมดเลยวิธีการมันเป็นยังไงมันทำได้ยังไงก็คือ วันนี้ ผมไม่ได้ลงบอกแล้วว่า แอปนี้มันดียังไงนะเพราะว่าคุณไป search Moomall เนี่ยคุณก็จะเห็นหลายคนเป็นร้อยคลิปเลยที่เขาลงอยู่แต่วันนี้ผมมาทำเพื่อเจาะให้เห็นว่าถ้าคุณตัดสินใจมาทำแล้วอ่ะ คุณจะได้อะไรและ วิธีเอาสินค้าเข้าทำยังไงวันนี้ผมมาเจาะ how to ว่างั้นเถอะ how to ว่าเข้ายังไงนะฮะก็คือมาเรียนรู้เทคนิคและเงื่อนไขในการดีลผู้ประกอบการเข้าร่วม Moomall โอเคป่ะมันจะแยกเป็น2ฝั่งนะ อันนี้สำหรับ นักธุรกิจแอปต้องดูแล้วก็ชัดเจนกับมันเนาะ ฝั่งหนึ่งก็คือ ชัดเจนว่าเป็นหมวดสินค้าที่ขายแบบส่งไปรษณีย์ อีกฝั่งหนึ่งคือชัดเจนเป็นหมวดร้านค้าบริการพวก service ต่างๆเช่นร้านชากาแฟ ร้านนวดสปาหรืออะไรก็ตามแต่นะพวกนั้นคือหมวดที่มีหน้าร้านมีบริการจะแยกเป็น2โซนชัดเจนโอเคนะ อ่ะต่อไป อันนี้คืออัปเดตปัจจุบันเป็นเขาเรียกว่าทั้งลิงก์ทั้งข้อมูล นี่คืออัปเดตล่าสุดแล้วของเดือนมิถุนาที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่นะ ที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่เดือนมิถุนาเนี่ย โทษที เสื้อครับ คือเดือนมิถุนาเนี่ย เขาเพิ่งอัพข้อมูลมาว่ามีอะไรบ้างที่ใหม่แล้วก็มาลงแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะคือแอปพลิเคชัน Moomall มันคืออะไร มันคือรูปแบบคนกลางหรือ ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกก็นึกซะว่ามันเป็นอาลีบาบาก็ได้อะ แต่มันเป็นอาลีบาบาเมืองไทยที่นอกจากมีสินค้าแล้วมันยังมีบริการด้วย ก็คือเนี่ย partner ของเราทั้งหมดเนี่ยที่มันอยู่แล้วเป็นแบรนด์ดังๆทั้งหลายเนี่ยที่มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีทยอยเข้ามาอีกเพียบที่ตอนนี้มันจำหน่ายอยู่บนแอปอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราจะเพิ่มขึ้นมาก็คือหมวดบริการ คือ ทั้งสินค้าทุกอย่างที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นหมวดสินค้าสุขภาพความงามเป็นหมวดสินค้าแม่และเด็กเป็นหมวดอิเล็กทรอนิกส์เป็นหมวดสินค้าพวกภายในบ้านเป็นหมวดสินค้าอุปโภคบริโภคที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันล้วนจะเข้ามาจำหน่ายอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะซึ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของสินค้าต่างๆในหมวดต่างๆคุณก็สามารถเอาเข้ามาจำหน่ายได้ฟรีไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีค่าอะไรเลยนะฮะ รายละเอียดก็ไปคุยหลังบ้านอีกทีหนึ่ง ส่วนอีกหมวดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นหมวดบริการเช่นร้านอาหารสปาที่พักการเดินทาง ด้านการศึกษาก็มีเนาะอีกหน่อยจะมีโรงเรียนเอกชนโรงเรียนนานาชาติก็จะเข้ามาเช่นใครไปจ่ายค่าเทอมก็สามารถจ่ายผ่านแอปได้แล้วก็เขาจะมีค่าผลประโยชน์กลับคืนมาให้กับคนที่ไปจ่าย อะไรพวกนี้มันจะอยู่ในแผนการตลาดถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านคุณไม่ต้องไปสนใจแผนการตลาดคุณรู้แค่ว่า ถ้าคุณเป็นหมวดสินค้าบริการต่างๆเนี่ยคุณสามารถเข้ามาจำหน่ายบนแอปเราได้นะฮะโอเค พันธกิจของแอปพลิเคชันเราจะสร้างระบบนิเวศของการซื้อขายในประเทศทั้งหมด ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามไม่ว่าจะมีร้านบริการอะไรก็ตามทุกคนจะเข้ามาอยู่ใน Moomall แล้วคุณคิดดูว่าทุกรายจ่ายของทุกคนน่ะเวลาเขาจ่ายในชีวิตประจำวันเขาอ่ะแล้วมันมีเงินกลับมาหาตัวเขาอ่ะเขาจะ happy แค่ไหน มันเงินมันจ่ายมาเป็นแผนการตลาดซึ่งอันนี้นักธุรกิจพวกผมทำถ้าคุณเป็นร้านค้าคุณแค่เอาเข้าแล้วคุณมีพวกผมอ่ะตอนเนี้ยอยู่ประมาณสมาชิกที่เป็นนักธุรกิจ 20,000 สมาชิกโหลดฟรีประมาณ6 ถึง 80,000 ก็ร่วมแสนคนที่พร้อมที่จะช้อปปิ้งสินค้าคุณที่อยู่บนแอป ทันทีที่คุณเข้ามาเนาะโอเค การดีลผู้ประกอบการ ด้านสินค้าต้องทำยังไงบ้างนะ ก็คือ อันนี้ผมสื่อสารถึงสมาชิกที่เป็นนักธุรกิจ Moomall แล้วนะ ก่อนอื่นเลย คุณต้องโหลดแอปตัวนี้เข้ามาก่อนโหลด Line แอดคุณพิมพ์แอดอะแอดตัว A แล้วก็พิมพ์คำว่า seller moo เนี่ยสะกดเลย S E L L E R M O O สำหรับร้านค้าก็ ร้านทั่วไปก็สามารถติดตามเป็นเพื่อนในนี้ได้นะมันอาจจะมีข่าวสารมาถึงแต่กรณีเนี้ย คนที่จะทำ ด้าน เอาร้านค้าเอาสินค้าเข้าอ่ะต้องแอดตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวเอกสารที่ผมจะพูดวันนี้ทั้งหมดจะต้องถูกเรียบเรียงและนำส่งใน LINE แอดอันนี้โอเคป่ะคุณต้องแอดอันนี้ไว้เป็นเพื่อนเลยนะ วิธีดิวไปยังไงเราไปทำกันเลยนะ หลักเกณฑ์มาตรฐานของสินค้าที่จำหน่ายอยู่บนแพลตฟอร์มเราเนี่ย คือเราไม่ใช่ แบบ ขี้ๆไก่ๆนะ <laughs> คือเราเป็นระดับชาติแล้วก็เป็นระดับอาเซียนนะดังนั้นทุกอย่างเราจะมีมาตรฐานมากหนึ่งสินค้าคุณเนี่ย packaging ต้องได้มาตรฐานประเภทใส่ถุงมาแล้วก็แบบซีลปกติแล้วแปะกระดาษอันนี้ไม่ผ่านนะ คือพูดง่ายๆว่าเหมือนขึ้นห้างเหมือนสามารถส่งออกได้อะนะแพ็กเกจต้องได้มาตรฐาน 2เป็นสินค้าที่ไม่มีอายุจัดเก็บระยะสั้นหรือเน่าเสียง่ายหรือแตกหักง่ายอันนี้เราจะไม่พิจารณารับเพราะมันจะมีปัญหาเยอะเวลาขนส่งเนาะเช่นพวกกะปิน้ำปลาไม่ใช่น้ำปลาไอ้พวก อาหารสดอาหารพวกปลาเค็มพวกอะไรพวกเนี้ยนะมันเข้าไม่ได้มันเน่าเสียง่ายพวกอาหารสดต่างๆเนี่ยเข้าไม่ได้นะฮะและพวกแก้วพวก สินค้าหัตถกรรมที่มันเป็นอะไรเปราะบางง่ายพวกนี้เราก็ไม่เอามันจะมีปัญหาเยอะนะฮะ โอเคข้อ3สินค้าทุกชนิดต้องมีการจดทะเบียนกับหน่วยงานภาครัฐเช่นมีอย.มีมอก.ผ่านสคบ.หรืออย่างไม่มีเลยก็ต้องมีเลขที่จดแจ้งเพราะการที่เราจะขายสินค้าอยู่บนแพลตฟอร์มคือเราไม่ใช่ขายแบบบน Facebook ที่แบบขายส่วนตัวนะไอ้นี่คือขึ้นมาทำธุรกิจระดับชาติแล้วดังนั้นสินค้าคุณต้องเป็นสินค้าที่ถูกต้องเพราะผู้บริโภคของผมเป็นแสนคนเนี่ยได้รับการคุ้มครองจากแอปพลิเคชันว่าสินค้าที่เข้ามาจำหน่ายต้องเป็นสินค้าที่ดีถ้าสินค้าแบบ บ้านๆอย่างเงี้ยเข้ามาขายไม่ได้เพราะมันไม่มีการรับประกันนะตรงนั้นเพื่อปกป้องสิทธิ์ของผู้บริโภคและยกระดับของแอปพลิเคชันให้เหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะฮะสินค้าต้องขึ้นมามีเลขที่ถูกต้องเนาะโอเค แล้วก็ ผู้ประกอบการต้องมีใบรับรองมีการจดยื่นเครื่องหมายการค้าไอ้เครื่องหมายการค้าเนี่ยเขาจะ accept ให้นิดนึงก็คือ การจดเครื่องหมายการค้าเหมือนหรือจดแบรนด์โลโก้อันนี้มันจะยากดังนั้น Moomall จะมีทางออกให้จะมีหนังสือสัญญาแนบท้ายระหว่างที่รอจดเครื่องหมายการค้าหรืออะไรพวกเนี้ยอย่างถ้าใครเป็นแบรนด์ใหญ่ๆที่มีครบหมดแล้วอันนี้คุณไม่ต้องห่วงคือคุณครบอยู่แล้วถ้าคุณขายอยู่ในแอปใหญ่ๆทั่วไปหรือขายบนห้างอยู่แล้วอ่ะส่วนใหญ่คุณมีพวกนี้ครบคุณก็ไม่ต้องกังวลผมกำลังสื่อสารถึงคนที่เป็นแบรนด์เล็กและกำลังจะเข้ามาขายคุณก็ต้องมีเครื่องมือต่างๆเหล่านี้มีจดทะเบียนต่างๆอย่างนี้ถูกต้องโอเคป่ะ สินค้าประเภทอาหารเสริมหรือเครื่องสำอางเนี่ย จะต้องมีเขาเรียกว่ามีรีวิวของคืออย่างน้อยคุณต้องขายอยู่บนแพลตฟอร์มคุณมาก่อนแล้วอะเวลาทางแอปพลิเคชันเราอาจจะขอรีวิวหรืออาจจะขอ certificate จากคนที่เคยใช้สินคือเขากลัวอยู่เรื่องเดียวคือกลัวสินค้าคุณมาทำให้ผู้บริโภคแพ้ ดังนั้นคุณต้องมีรีวิวมาบ้างว่าคุณเคยขายแล้วโอเคนะไม่เคยมีปัญหาที่คุณขายตาม Facebook อะไรอ่ะแล้วเขาชมว่าดีคุณก็ capture ส่งมาให้ทางทีมงานเราจบแค่นั้นเองง่ายๆไม่มีอะไรมากนะฮะโอเคสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศต้องมี trademark หรือเครื่องหมายการค้านะฮะบริษัทผู้นำเข้าจะต้องมีใบจดทะเบียนเนาะ โอเคแล้วก็ไม่เป็นสินค้าต้องห้ามยาเสพติดยารักษาโรคไม่ได้นะสินค้าก๊อปปี้ละเมิดลิขสิทธิ์นี้ไม่ได้เราไม่รับนะครับ แล้วก็สินค้าโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงก็ไม่เอาผิดกฎหมายขัดศีลธรรมอันนี้แน่นอนไม่เอาอยู่แล้วและไม่เป็นสินค้าเกี่ยวกับความเชื่อศาสนา <laughs> และเชื่อบุคคลก็ดังนั้นประเภทเครื่องรางของขลังขายไม่ได้จบโอเคว่าพระเครื่อง ยันต่างๆพยันอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้นะฮะโอเค อ่ะการเตรียมเอกสาร dropship หรือเตรียมเอกสารในการเอาสินค้าขึ้นขายเนี่ยหลักๆก็คือ ถ้าคุณเป็นบริษัทคุณก็เป็นรูปแบบต้องมีหนังสือรับรองไม่เกิน3เดือนประทับตาทุกหน้าใบพพ20บัตรประชาชนทะเบียนบ้านกรรมการแล้วก็ book bank เนาะ ถ้าเป็นสินค้านำเข้าก็มีเครื่องหมายการค้าหรือใบแต่งตั้งจากตัวแทนจำหน่ายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ต้องมีเดี๋ยวเราจะมีทาง Moomall จะมีหนังสือแต่งตั้งคุณเป็น คนที่เอาสินค้าเข้ามาจำหน่ายในแอปเราจะมี คือจะมีหลังบ้านเขาจะจัดการกับคุณอ่ะเขาจะมีสัญญามีอะไรร่างกับคุณนะฮะ ถ้าเป็นสินค้าอาหารที่มีอย.คุณก็ต้องมี certificate หรือหนังสือมอก.ต้องมีตาประทับรับรองเซ็นชื่อเนาะผมก็จะมี template Excel อะไรเนี่ย ให้คุณไปทำรายละเอียดเดี๋ยวสไลด์ต่อไปมันจะมีรายละเอียดว่าต้องทำยังไงบ้างอันนี้ผมลง how to ให้เลยนะสำหรับคนที่มั่นใจว่าจะเอาเข้ามาขายก็มันไม่เสียเงินน่ะคือมันไม่เสียค่าเอาเข้าแล้ว คนจะมีช่องทางขายเพิ่มขึ้นน่ะ คุณปฏิเสธเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจโอเคว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันโอเค อ่ะการเตรียมภาพถ่ายสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีวิธีการผมจะมีลิงก์มีไฟล์รายละเอียดสอนแนะนำส่งมาให้คุณว่าหนึ่งต้องถ่ายภาพแบบ500 พิกเซลคูณ500 พิกเซล1รูปเนาะต้องมีหลังขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าไปใส่ข้อความบนรูปภาพเพราะเขาต้องการเอาภาพนี้มาทำโฆษณานะฮะโอเครายละเอียดพวกนี้จะมีบอกแล้วก็มีรูปภาพเกี่ยวกับด้านเวลากดเข้าไปแล้วจะมีรูปอีกไซส์หนึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้จะมีอธิบายให้คุณละเอียดหมดนะครับ โอเคแล้วก็รูปเล็กกรณีที่กดสั่งซื้อ add to cart แล้วก็จะมีรูปเล็ก คือรูปจะมีอยู่3หน่วยแต่ละหน่วยรูปจะไม่เท่ากัน นะฮะโอเคแล้วรายละเอียดสินค้าก็จะมีกรอกใส่ในฟอร์ม ไฟล์ Word อะไรพวกนี้ผมจะมีส่งให้คุณเป็นรูปแบบฟอร์มหมดคุณแค่กรอกคุณแค่ใส่ติ๊ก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 ใส่ในช่อง ทำง่ายมากเป็นรูปแบบสำเร็จรูปหมดเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ถ้ามีวิดีโอด้วยก็ดีนะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรถ้าสินค้าคุณมีวิดีโอด้วยจะดีมากนะฮะ โอเคนะสรุปก็คือถ้าเป็นด้านเอาสินค้าเข้า คุณจะต้องมีเนี่ยรูปถ่าย 11 ถึง 13 รูปก็คือขนาด 500 คูณ 500 พิกเซล 1 รูป 450 คูณ 500 พิกเซล 5 รูป แล้วก็ 200 คูณ 200 พิกเซล 1 รูป 750 คูณ 1,000 พิกเซล 4-6 รูปอยู่ด้านในเวลาเรียงกัน ถ้าคุณเคยช็อปใน Lazada คุณเห็นไหมเวลาคลิกเข้าไปด้านล่างมันจะมีรูปขยายละเอียด มันจะทำให้สินค้าคุณน่าซื้อมากยิ่งขึ้นไง แล้วถ้ามีวิดีโอประกอบเราจะเอามาแปะโฆษณาอยู่บนหัวสินค้าคุณก็ยิ่งดูดียิ่งขึ้น คือคุณต้องปรับตัวต้องพัฒนาในการทำการตลาดนะ เราเป็นเครื่องมือ เราเป็นตลาดนัดที่ให้คุณมาขาย แต่เมื่อคุณมาขายแล้ว คุณต้องแต่งหน้าร้านคุณไง ถูกไหม ถ้าคุณไม่แต่งหน้าร้านคุณคุณสักแต่ว่าเอาของมาวางในตลาดนัดเราต่อให้มีคนเดินเยอะสินค้าคุณก็ไม่ถูกซื้อ อันนี้มันเป็น common sense เลยเนาะ ไม่ว่าคุณไปขายตลาดนัดไหน คุณก็ต้องแต่งอ่ะ เช่นไฟสว่างหน่อย พื้นด้านหน้าสะอาด เฮ้ยเตียงปูสวย มีโชว์นู่นนี่นั่น นี่คือการแต่งหน้าร้านถูกไหมเวลาขายของ เช่นกัน หน้าร้านในแอปคุณก็ตั้งแต่ง โอเคปะอ่ะ ต่อ Credit term อันนี้เป็นข้อดีและข้อเด็ดมากเลยของแอปเรา เพราะอะไรรู้ไหมคุณเอาสินค้าไปจำหน่ายที่อื่นนะ บางที่เนี่ย2 เดือนเก็บ 3 เดือนเบิกเงินได้ หรือ 3 เดือนวางบิล อีกเดือนนึงเงินค่อยออก เบ็ดเสร็จ 120 วัน บางคนตายเลยหมุนเงินไม่ทัน คือยิ่งขายดียิ่งเจ๊ง เอาผมพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า คุณเคยเจอว่าประเภทดีล3 เดือนนะกว่าจะได้เงิน แล้วระหว่าง 3 เดือนขายดีมากเลย ปรากฏมันเก็บเงินไม่ได้ไง เงินไปสั่งของไม่ทัน หมุนไม่ทันตาย แต่ Moomall เราวาง คือไม่ต้องวางบิลด้วย คุณขายวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เงินออก 30 คุณขายวันที่ 16 ถึง 30 หรือสิ้นเดือน 31 เงินออก 15 คือออกรอบทุก 15 วัน ถ้าคุณขายสินค้าในวันที่ 14 เงินคุณก็ออก 30 สรุปก็ใช้เวลา 15-16 วันเงินออก อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ถึงเดือนน่ะ นี่คือความสวยงามของ credit term แรกๆ Moomall 2 เดือนนะ อันนี้เขาปรับละ เพราะเขารู้ว่าคนต้องการหมุนเงิน อันเนี้ยคือถ้าคุณเคยขายบนแอปใหญ่ๆ คุณสงสัยคุณจะเจอยาวกว่านี้นะ ผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยขายเหมือนกัน อาจจะเป็นเดือนหรือ2 เดือนเนาะ แต่เนี้ยเร็วมากนะฮะ และขายดีมาก คุณรู้ไหมว่า ผมพูดเลยหลายไลฟ์แล้วนะ มีสบู่อะ สบู่ที่แบบสบู่มาจากต่างจังหวัดเลยอะ สบู่โนเนมอะ ซึ่งเขาใช้เวลาขายปีหนึ่งอะถึงจะหมดสต็อกอะ แต่เขามาขายใน Moomall ทันทีที่ขึ้นขายคุณเชื่อไหม1 เดือนอะ ยอดขายเท่ากับปีที่ผ่านมาทั้งปีของเขาอะ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดมาแล้วพูดง่ายๆคือแล้วสินค้าขาดสต็อกด้วยบนแอปแบบคนกดแล้วไม่มี คือมีกำลังซื้อเพิ่มเข้ามาอีกแต่สินค้าไม่พอขายไม่พอส่งอ่ะคุณว่าบ้าไปแล้ว คือเป็นสินค้าที่แบบ คือถ้าบอกยี่ห้อคุณไม่รู้จัก <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเคว่า คือมันเป็นอะไรที่เป็นตลาดช่องทางใหม่ที่ใครไม่เอานี่ ผมก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรคุณนะ ในเมื่อมันเหมือนตลาดนัดที่แบบ เฮ้ยจตุจักรปรับโฉมใหม่ ให้คนขายฟรี แล้วคุณบอกเดี๋ยวคิดดูก่อนไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีเนาะแปลก <laughs> มีตลาดให้ขายดีมีตลาดให้ขายฟรีๆแต่กลับคิดว่ามันดีไม่ดีอันนี้ไม่รู้นะช่วยไม่ได้อ่ะไปต่อ เอกสารดาวน์โหลดเนี่ยถ้าใครสนใจทักมาหลังไมค์ทักมา inbox หรือทักไปหาคนที่ทำ Moomall ที่คุณเห็นนะทั่วนะ เดี๋ยวเขาจะส่งสัญญาแนบท้ายนี้ให้สัญญาหลักคุณก็อ่านว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างอ่านรายละเอียดทั้งหมดนะ สัญญาแนบท้ายนะสัญญารายละเอียดผมเปิดให้ดูเลยก็ได้วะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง สัญญาอันนี้เป็นของสินค้าเนาะโอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นของสินค้านะ สินค้า product โอเค เนี่ยสัญญาก็จะมีอย่างเงี้ย ผมก็จะมีสัญญาแนบท้าย คุณก็จะไปอ่านในรายละเอียด เนี่ยในรายละเอียดมันจะมีบอกหมดเลยว่าสัญญาแนบท้ายนี้เป็นยังไงประเภทอาหารเป็นยังไง ปึ๊บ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 อย่างเงี้ย พอคุณศึกษาข้อมูลดีแล้วคุณก็เขาจะมีบอกว่าคุณสามารถส่งสินค้าให้ได้ภายในกี่วันให้คุณระบุไปของเราเป็นซีเรียสนะเพราะของเราแบบสัญญามาตรฐานเหมือนระดับประเทศนะดังนั้นถ้าคุณส่งสินค้าได้กี่วันให้คุณบอกนะถ้าเกิดคุณเลทคุณอะไรแล้วมีปัญหามันจะมีบทลงโทษเนาะเช่นตักเตือนหรือว่าปลดคุณออกจากการขายบนแอปได้นะฮะดังนั้น เราปกป้องสมาชิกที่เป็นผู้บริโภคใครเอาเข้ามาขายก็ต้อง รับกฎพวกนี้ให้ได้นะฮะเพราะอนาคตสินค้าคุณจะขายดีมากๆแล้วจากนั้นคุณก็เซ็นสัญญาอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งเข้ามาให้แอปเราก็จะส่งสัญญาเมื่อเซ็นเสร็จก็ส่งกลับไปให้คุณคนละชุดนะฮะและนี่เป็นหนังสือสัญญาการฝากขาย ก็คือ มันเหมือนเป็นสัญญาธุรกรรมของ dropship เขาทางกฎหมายนั่นแหละ นะคุณก็อ่าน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 มันมีอะไรบ้าง กฎระเบียบว่าอะไรบ้างอันนี้ผมเปิดเร็วๆเนาะเพราะถึงเวลาถ้าใครจะทำก็จะมีไอเนี้ยส่งไปให้คุณก็ไปศึกษาดู นะ รับได้ไหมรับได้ก็ทำรับไม่ได้ก็ไม่ทำ <laughs> ทุกบริษัทมีหมดแหละคุณก็ต้องเซ็นอ่ะเหมือนคุณจะสมัครเป็น Facebook อ่ะเขาบอกอนุญาตให้คุณทำนู่นทำนี่คุณไม่เคยอ่านหรอกเขาขออนุญาตอะไรคุณบ้างคุณก็กดอนุญาตอนุญาตหมดอ่ะสุดท้ายมันก็เอาข้อมูลอะไรคุณไปหมดนั่นแหละ หลักการเดียวกันนะฮะโอเคอันนี้ถ้าตกลงได้ก็เซ็นสัญญานะฮะ แล้วก็จะมี template ที่ผมบอกสำเร็จรูปเนี่ย อันนี้ง่ายๆเลยให้คุณทำเนาะ ก็คือมันจะมีบอกว่าต้องทำยังไงและแถมมีตัวอย่างด้วยว่าเราต้องทำยังไง อันนี้เป็นสินค้าที่จะวางขายนะ ผมจะมีอธิบายหมด เนี่ยกรอกเฉพาะช่องสีเขียวเห็นไหม Category 1 Category 2 ก็คือเป็น เดี๋ยวนะอ๋อโทษที template อยู่นี่ อันนี้เป็นตัวอย่าง โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาทำมาให้เนาะ ว่าสินค้ามีอะไรบ้าง product เป็นแคปซูล keyword คืออะไร บอกสเปคความกว้างความยาวน้ำหนักอะไรพวกเนี้ย คุณก็ต้องใส่มาให้ครบนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ category beauty all supplement ชื่อสินค้าชื่อเบอร์ดีท็อกหรืออะไรก็ตามแต่ keyword คือล้างลำไส้หรือสมองหรือบำรุงกระดูก อยู่หมวดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอาหารบำรุงสมองน้ำหนักเท่าไหร่ พวกนี้จะเป็นรายละเอียดที่เวลาส่งไปแล้วคุณก็จะเห็นนะฮะ โอเคนะ นี่คือตัวอย่างของไฟล์ ที่คุณจะต้องได้รับ ถ้าคุณ สนใจที่จะเอาสินค้าที่ส่งทางไปรษณีย์ได้นะ เข้าหมวดเขาเรียกว่าหมวด business partner เป็นหมวดเกี่ยวกับสินค้านั่นแหละนะฮะ โอเค อ่ะ ทีนี้จบแล้วนะหมวดสินค้า ต่อไปเป็นหมวดบริการ หมวดบริการก็คือพวกร้านค้า ร้านกาแฟ ร้านอะไรต่างๆที่มีหน้าร้านอ่ะ คุณต้องโหลด add ไลน์ตัวนี้เป็นเพื่อนนะเนี่ย